นี่คือแชมเปี้ยนของคุณ
อาจมีอะไรดีๆอยู่ทางนี้ ไปทางนี้กันเถอะ
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
พบเป้าหมายกำลังขว้างอาร์สตากำลังขว้างระเบิดเธอไม
รอบที่หนึ่ง เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
มีศัตรูตรงนี้
กำลังใช้ตะขอเกี่ยว
ศัตรูถูกน็อกแล้ว กำลังเปิดใช้ Jump Drive
กำลัง reload
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
ศัตรูกำลังยิงใส่ฉัน
skill ultimate ของฉันชาร์จพร้อมใช้งานแล้ว
ศัตรู
น็อกศัตรูอีกรายแล้ว
พบศัตรู
จัดการศัตรูนั่นแล้ว กำลังโยน jump drive
สังหารได้ถูกกำจัดแล้วฉันกำลังซ่อมแซมตนเอง
มีอีกทีมอยู่ที่นี่เราจะกลับแล้ว
มีศัตรูตรงนี้
กำลัง reload ศัตรูถูกจัดการแล้ว
กำลังยิง มีศัตรูตรงนี้ ฉันน็อกศัตรูได้สองสามราย เลยจากสามฉันก็ไม่ได้นับแล้ว ฉันกำลังชาร์จเกราะ
ศัตรู กำลังต่อสู้
คุณเป็นผู้นำสถิติสังหารคนใหม่เหรอ เยี่ยมเลย คุณคอยสังหาร ฉันจะคอยเก็บไอเทม ผู้นำสถิติสังหารใหม่งั้น
กำลังใช้ตะขอเกี่ยว
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
กำลัง reload
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
มีอีกหนึ่งนาทีก่อนวง safe zone จะหดลงและทำให้ทุกสิ่งที่นี่หายไปหมด ฉันกำลังชาร์จเกราะ เดี๋ยวก่อนฉันต้องรักษาตัว กำลัง reload ร้านค้าเปิดแล้วนะทุกคนเอา jump drive ออกมาแล้ว เรามีเวลา สามสิบ วินาทีเพื่อไปยังวง safe zone ถัดไป ถ้าคุณล้มฉันไม่แบกคุณนะ เพราะเขายิงใส่ฉัน
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
กำลังยิงโจมตีศัตรู น็อกศัตรูแล้ว
อีกสิบวินาทีวง safe zone จะหดลงรีบคว้าสิ่งที่คุณต้องการแล้วไปกันเถอะ มีศัตรูทางนี้
คำเตือน วง safe zone กำลังขยับ
เดี๋ยวก่อนฉันต้องรักษาตัว
กำลัง reload
มี care package กำลังส่งมา
มี care package กำลังมาฉันชอบ item กำลังชาร์จเกราะ
เอา jump drive ออกมาแล้ว
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
ใครบ้างที่พร้อมจะบินทะยานไปตาม zipline แล้วฉันไงล่ะ
กำลัง reload สมาชิกทีมคนสุดท้ายถูกจัดการแล้ว กำลังพุ่งไปข้างหน้า ศัตรูถูกจัดการแล้วศัตรู กำลังพุ่งไปข้างหน้า มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
กำลังขว้าง jump drive
มีเครื่องสร้าง item กำลังมาสหาย
เปิดใช้ Phase Shaper กำลังแฟลชกลับเดี๋ยวนี้
ทั้งทีมถูกกำจัดแล้วมาดูกันสิว่าพวกเขาเหลืออะไรไว้ให้เราบ้าง
ใช้กำลังชาร์จเกราะคอยระวังให้ดี กำลังพุ่งไปข้างหน้า
กำลัง reload
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
กำลังใช้ตะขอเกี่ยว
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
กำลังโยน jump drive
กำลัง reload กำลังพุ่งไปข้างหน้า ศัตรูถูกจัดการแล้ว
skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
กำลัง reload
ฉันไปแล้วนะ
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
อาจมีอะไรดีๆอยู่ทางนี้ ไปสำรวจทางนี้กันเถอะ
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
อาจมีอะไรดีๆอยู่ทางนี้ ใช้ตะขอเกี่ยวอยู่
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
ศัตรูกำลังยิงใส่ฉัน ถูกปิดการทำงานต้องการความช่วยเหลือ
กำลัง reload
ฉันต้องการความช่วยเหลือทางนี้
กำลังพุ่งไปข้างหน้า
ถูกปิดการทำงานต้องการความช่วยเหลือ
เออฉันถูกโจมตีโดน
ช่วยด้วย
กำลังแฟลชกลับเดี๋ยวนี้
มีคนอยู่ตรงนี้
ศัตรู
ฉันกำลังได้รับความเสียหาย